คุณครูอนุบาลสองเห็นไหมครับว่าคุณครูของเรานะครับ รักนะครับรักเด็กๆนะครับดูแลเด็กๆให้อยู่ในความปลอดภัยเสมอนะครับไม่เคยทิ้งนักเรียนนะครับไม่ว่าผู้ปกครองจะมีปัญหาอะไรนะครับไม่สะดวกมารับลูกนะครับมาสเตอร์เชื่อว่าคุณครูจะสามารถอยู่ดูแล นะครับลูกๆของท่านได้ตลอดจนถึงมือนะครับเวลาคุณพ่อคุณแม่ติดธุระนะครับคุณครูก็จะอยู่ดูแล ให้ ความสะดวกสบายกับท่านผู้ปกครองอยู่เสมอนะครับดังนั้นอย่างที่มาสเตอร์บอกครับว่าโรงเรียนของเรานะครับ บุคลากรคุณครูมีคุณภาพ รักเด็กๆเหมือนลูกของตัวเองนะครับ แล้วก็ทักษะการเรียนการสอนของเรานะครับก็โอ้ ยังเพลงยังไม่ทันเต้นนะครับมีเด็กคนหนึ่งเต้นแล้วนะนี่นี่เอาแล้วนะครับรู้จักส่วนตัวหนักหนักใช่ย่อยใช่ย่อย หนัก <laughs> ชื่อว่าอัมริตนะครับลูกคุณครู